ทำไมดอลลาร์ถึงกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกได้อะมันต้องเริ่มตอนที่สงครามโลกครั้งที่ สอง ใกล้จะจบลงครับสหรัฐอเมริกาที่ตอนนั้นกุมความได้เปรียบอย่างมาก เพราะ หนึ่ง ประเทศทั้งยุโรปและเอเชียกำลังบอบช้ำจากสงครามอย่างหนัก สอง อเมริกาถือครองทองคำมากที่สุด สอง ใน สาม ของทองคำทั้งโลกก็เลยชวนอีก สี่สิบสาม ประเทศตอนนั้นมาประชุมกัน สรุปสั้นๆ คือ พอสงครามจบลงต่อจากนี้โลกเราจะข้ามทองคำไป และใช้ US Dollar เป็นเงินสกุลหลักในการซื้อขายแลกเปลี่ยน อยากแลกเป็นทองเมื่อไหร่ก็แลกได้ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อทอง หนึ่ง ออนซ์ ทีนี้ครับทุกประเทศจะซื้อขายก็ต้องใช้เงินดอลลาร์เป็นหลัก แต่พอหลังจากนั้นอเมริกาเขาเริ่มเจอปัญหาทั้งเอาเงินไปลงทุนโปรเจกต์ต่างๆ ค้าขายก็ขาดดุลอยู่ตลอดทำให้ทองคำที่มีอยู่นะครับมันไม่สามารถใช้ค้ำประกันดอลลาร์ได้แล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหรัฐอเมริกาก็เลยประกาศช็อกโลกว่าเราจะเลิกผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำแล้ว แต่อย่าลืมว่าทั้งโลกใช้เงินดอลลาร์ซื้อของกันเป็นหลักแล้วสำคัญกว่านั้นก็คือเงินในคลังของหลายๆประเทศก็ถือเป็น US ดอลลาร์กันไว้จำนวนมาก ลองคิดดูนะครับว่าประเทศที่รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือประเทศไหนล่ะ